โอ้ ละน้อ เวินเวินที่ใบบัวเวินลมบ่มาตีฟองมันลดเปลืองบินเวินอยู่ใน น้ำ โอ้ยน้อ นวลเอ้ย แม่นว่าบ่อยากเว้าแต่เขาคำจูดหรือถามพ่อประนามขอตาว่าไปบ่มีเรื่องสองสลึงนั้นเป็นเงินจากเฟืองนางทำไปยังบ่ได้ส่วนแบ่งพวกหมอลำกี่แห่งคุยโมว่าตูกลายเป็นโลมันโลกลายเป็นโลทำแต่คนเขาโหคือกระสูลิ้นหัวตัวกระตัวบ่หุ่มให้มันเปื้อนเงินไหมขั้นบ่ได้ก็ให้ว่าบ่ได้ใครแน่อย่างงมตัวแนวคนหัวติดคอบ่เศร้าความโมว่าแต่ตัวดีเลื่อยคุยถุมปุ่มเน่าเบ้าให้หมาเฮาคุณเห็นสุนคาแขนฉันสิเว้าอ้อมแบ่งพระองค์แบ่งข้าตาศาสนายังไกลประเทศไทยเข้านั้นผู้ที่นำเอาเรื่องพระโคดุมมาสู่ยังบ่มีผู้รู้เข้ากี่เก่าหลังตั้งแต่ครั้งเข้าอยู่ลังกาผู้ที่นำเอามาคือคนจำไว้คือพระอุตตระพระสูนะสององค์นี้ลำบันพี่มาสู่ประเทศไทยได้รู้จำเรื่องเครื่องไม้ศาสนาที่ย้ายมาสู่เมืองไทยไผบ่ท่านเคยฟังให้เจอจำฉันแก่ฉันสีแปรเป็นบันปันเป็นสองฝ่ายพระมหาลิกายธรรมยุทธแจกง่ายหลายสั้นแบ่งกันธรรมยุทธที่หลังจำเลอไอบารัชกาลที่หาเป็นผู้เอามาเพิ่นได้ถือตำราจากเจ้าพระมารัชกาลที่หาบวชอยู่หลายปีได้นำคุณความดีเข้ามาประเทศผู้เจ้าผลจากเขตเข้าก่อนตอนหลังพวกที่เป็นหมอลำไผข้าหาไม่เลี้ยนแต่น้อยเท่าใหญ่จนมอละหน้าพอมีทั้งปรึกษาแนวใดจักจางฟังเสียงดังบึนบึนได้ลื่นหมอลำทำบ่โคสาจารยานบ่มีทางคองหรือแม่นคุณเป็นน้องอรหันต์สันตีทางบาลีก็ได้ลำลุนแห่งไว้คือสิได้เลิศลำ80,000ธรรมขันธ์ปันเป็นสามสีทกนกเก่ามาบ่มีทางสูญเต่าเป็นเงาคือแวนคือสิได้แจ้งแจ้งฝันของสองทางนั่งได้ลำไหลสั่นธรรมขันธ์80,000ผู้ใดเขียนขีดแต้มเบาไว้ที่ใดก็สิได้มาอยู่ลังกาผู้ที่นำเอามาให้ว่าไปตามเรื่องเสียงหัวขอพ่อสะเดาเขาเงินเตือนสติวันวันฟังท่านเจจำสีหน้าทุ่มทุ่มไปแน่นาอย่าลืมนา